มาจ้ามากินข้าวกันมากินข้าวกันจ้าเคยกินไหมข้าวแบบนี้อร่อยมากเลยนะและเนี่ยซามโมซ่าของมาดามปูจาแม่ครัวของบ้านมาดามปูจาหมอสุนินน่ะทำอาหารอร่อยมาก วันนั้นแม่ไปใช่ไหมแล้วก็ แม่ถามภรรยาหมอสุนินน่ะมาดามปูจาบอกว่ามีข้าวแบบนี้ไหมแม่เรียกไม่เป็นน่ะเขาบอกเดี๋ยวทำให้ ข้าวแบบนี้หากินยาก หากินยาก อร่อยมากเคยกินไหม เขาเรียกข้าวอะไรนะ อาหารอินเดีย อันนี้ซอสมะเขือเทศ ของ แม่ครัว ของหมอสุนิน หมอเทวดาหมอฟันที่เก่งที่สุดในโลก ทำอาหารอร่อยมาก ซามโมซ่า ทำซามโมซ่าอร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก ทำวีเนียร์กับหมอสุนินซี่ละ10,000 บาท ผ่านแม่ลด 20% ติดต่อแม่มาเลยแล้วเดี๋ยวให้มาดามปูจาภรรยาหมอสุนินน่ะ ดูแลแบบดุจแขก VIP เลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ย น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเดี๋ยวลองชิมดู น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก คุณผู้ชมอร่อยมาก ข้าวแบบนี้เคยกินไหม อร่อยมาก คุณแม่ครัวของ มาดามปูจา ทำอร่อย อันนี้แม่ครัวของมาดามปูจาเขาสะอาด บ้านมาดามปูจาเป็นพันล้าน บ้านเขาอย่างกับวังสะอาดสะอ้าน หมอสุนินนะบ้านหมอสุนินนะหมอเทวดา ขอบคุณมาดามปูจานะคะขอบคุณหมอสุนินนะคะที่เอาข้าววันเนี้ย มาให้อร่อยที่สุดในโลกเลยแล้วก็ อันเนี้ยอะไรอะ อะไร <laughs> ซามโมซ่า อร่อยมาก ซามโมซ่าเนี่ยข้างในมันเป็นไส้ถั่วแล้วข้างนอกมันกรอบๆ อร่อยมาก อร่อยคุณผู้ชมอร่อยมาก เนี่ยข้าวแบบเนี้ยเขาเรียกข้าวอะไรอ่ะข้าวแบบไม่ยาวๆอ่ะ แล้วก็มีไก่เนี่ยมีไก่ ข้าวอย่างเงี้ยแพงนะข้าวแบบเนี้ย อาหารอินเดียไง ขอบคุณมาดามปูจาขอบคุณหมอสุนินนะคะอร่อยมากค่ะ เขาให้คนขับรถเอามาให้ร้อนๆเลยเอามาจากบ้านเขาที่ พัฒนาการซอย20อร่อยมาก ซาโมซ่า ขึ้นกันลอยเลยในขนาดเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ ไซส์นี้ไม่มีนะครับมีแต่ไซส์นี้ไซส์นี้ไม่มีเลย
หากี่เจ้า
หาหมดเลยครับแถวนี้
วางไว้ตรงนี้ ไอ้ที่ไอ้แล้วบอกให้ซื้อ100 ใบมันซื้อมากี่ใบ
100ครับอันนี้ได้100
มัดมันกี่ใบ ฮะ
20
20มันจะ100นึงไง3มัดก็60เลย
เอามาอีกเอาทิ้งไว้ข้างล่าง
ไปยกลงมาแล้วเดี๋ยวเขาขึ้นข้างบนทีเดียว อร่อยมากซาโมซ่าเนี่ย แล้วก็ ซอสมะเขือเทศของมาดามเขาอะจะเปรี้ยวๆไม่ ก็ของที่อื่น ซอสมะเขือเทศแบรนด์ดังๆร้านอาหารมันอร่อยสู้ของ มาดามประจำแม่ครัวเขาทำอร่อย พี่ยืนตรงนั้นเลยติดต่อเรื่องอะไรคะ What do you want?
You have roll?
ฮะ
Joint? Joint roll.